สวัสดีค่ะพบกับดัมแมนเรซซิ่งนะคะ โอ้พามาดูคันแรงค่ะ โอ้ โอ้เกิน เนี่ยที่คุณบอกว่ามิ่งชอบข้างหน้ามันหลังทุกคน โอ้ โอ้เกิน โหดเกินทุกคน ของแท้อยู่นี่ดิ วันนี้ของมหาสารคามนะคะ เดี๋ยว นี่มาถ่ายตรงนี้ดีกว่านะคะ คุณแม่ โอ้นั่นคนดังจังอะเสื้อแดงอะทุกคน เสื้อแดงอะ
โอ้อันนั้นยังร้อนอยู่เลยนะ
ยังร้อนอยู่
ใส่ร้อนอะ
ดีกรียังไม่หมดนะ
ฝนมาแล้วนะคะทุกคน ชอบเล่นเครื่องเหรอ
เจอพลังสี เจอพลังสี เข้าเลยครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ยังไม่หยุดอีกนะยังไม่หยุดอีกนะ เดี๋ยวเป็นโคไปขุดดินครับ ยากยาก ไปเอาดินคนละเที่ยวก็พอ เคลียร์ทางกันครับทุกคน ทำแล้ว
อุ้ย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  อุ้ยน่าหวาดเสียว โอ้น่ากลัวเลยทุกคน เดี๋ยวเขาขับแมคโครนะ อ่ะ ลอย ลอยเหมือนหน้าลอย เศร้า
ครับจัดการเลยยังไง
เอา แต่ไม่เคยขึ้นไปอยู่เนี่ยตรงเนี่ยที่ตรงข้างๆคนขับอะคนน้ำมันลอยมันน่ากลัวมากเลยนะ แบบไม่เคยขึ้นไปแล้วอ่ะ หืม
ขึ้นแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทำหลังเลยครับทุกคน เดินขึ้นเลย
โอ้ย อิฐบล็อกเขาวางไว้เด้ทุกคน อันนี้มินยังไม่รู้เลย
โอ้ยตกใจหมดเสียตั้ม โอ้ยสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สิ่งครับ
ถึกตัวไหนมาครับ ถึก
ถือไปกินของหวานมาวัน
อ๋อ
ว่าหลายเมื่อย
มันจะถือของผม
ว่า
เอ็มพาไปเลย ตรงไหน โอ้
แอร์พังแล้วรถท่านไง
ฮะ
ลมแอร์ดังโคคาโคคา
ว่าพังแล้วเนาะ
ต้องใช้จะได้ที่หอนๆเมื่อบาน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดมีเงินอยู่ดอก
ไม่ได้ ไอเทใส่ ไอเทใส่เลยครับ ดังโคคาโคคาว่ามันเครื่องพัง จอดลงไปเบิ้ง
โมเมนต์ลูกปืนแตกบ่
ลูกปืนมาลม
ไม่เนาะ
ดังยางเฮี้ยเลยไหมหรือปิดแอร์หาย
เก่งให้ลงเลย
กลับไปนี่ก็เตรียมเลย
เช็ดรถอีกแล้วครับเสียตั้มครับ
นี่มาทำรถลูกแตก
โอ้ ยีเกิน
เอาใครทำเอาใครทำ
นี่
อะไร
เอ
ไหนเต้นให้ดูหน่อยแล้วเต้นให้ดูหน่อย
เอ้ยไม่ต้องไม่มีต้องมีเพลงต้องมีเพลง
อี ลิขสิทธิ์ ไปแล้วครับพี่น้อง น้องมิ่งขับรถให้ดูได้ไหมนี่
ยี่
ยี่
ยี่เกินไป
เอาสมหญิงไปไหนสมหญิงสมหญิงไปไหน
สมหญิงนอนสลบอยู่นู่น
นอนสลบแล้วเหรอ
หมดสภาพอยู่ตรงนู้น
หมดสภาพเขาใส่คำว่าหมดสภาพ ไปแล้ว
พี่แซมกับหนูใครสูงกว่ากัน อุ้ย
เอา
อุ้ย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 
โอ้นาเกีย
นาเกียรติเสียทำอะไรตะเกียทำอะไร โอ้ยการสะดุดรักอีก
ยี่สะดุดรัก
ยี่น่าเกียรติ
สะดุดรักพี่แซม
เนี่ยโอ้ยคุณแม่อะไรเนี่ยมาถ่ายอะไรจ๊ะ
แม่แอบดูว่าคุณลูกทำอะไร
อ๋อ
เอาบุหรี่มาไหน
คุณแม่
แซมหนีแน่น้องเขาลำคาญ
โอ้
อยู่กับน้องเขาอยู่นั่นแหละ
เนี่ยเห็นไหม
ฝากติดตามดัมแมนแดนซิ่งด้วยนะคะ
อะไรนะ
ดัมแมนแดนซิ่งค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เบิ้งไปยืนใกล้น้องเขาเบิ้งจนสีไปตีน้องเขาไปแล้ว
โอ้
ฝากติดตามเอ็กดัมซิ่งด้วยครับ
มิ่ง เดี๋ยวก็จะมิ่งดัมซิ่งนะคะทุกคน
หายปะ
นาเกียรติ
ตะเกียบ
หายไปใส่ปะ
เออเออเออ
สายหล่อน อยู่นี่ครับ
ฮะ ฮะ
โอ้คนดังตัวนี้เอฟ ยิดบอกเขาไปใส่
บอดินอยู่ประมาณ2 กิโลหน่อยๆครับแค่คนละเที่ยว
มันกิโลกว่านี่
ยายมา
แล้วเราพ่อใหญ่
มาพี่มาพี่พ่อพี่ไหน
เหยียบเด้อ
ไม่ไปเอาไอ้บอกเขาข้าง
เอามอบ เจ๊เอามอบให้เอา มอบสมทบกันนั่นแหละน้ำกันนั่นแหละ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำกันยืนยืน พี่มิมยืน เอาหันหน้ามาเจม นั่นละนั่นละ เป็นเงินเท่าไหร่ก็ทั้งหมดนั่นแหละ เป็นจังเด็ดเลย
เราบอกว่าได้หลายๆ
เอ้ย
คนทำบุญก็ขอให้ร่ำรวยทุกคนเดั้อผู้รับ
คร บ
นี่นะคะทุกคน
ก็ขอให้โชคดีไม่ใช่
ครับผม
ขอโชคดี
ครับ
ทุกคนเด้อ
ความทุกข์หายไปมีแต่ความสุขเด้อ
ยายก็ดีใจได้หลายกัน
ครับยาย
นะครับขอบคุณทุกคนเลย
ครับผม
คนที่บริจาคก็ให้กลับคืนมา30 ล้านเท่า
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งสิ้นเดือนนี้ผู้ละ3 ใบผมบอกแล้ว
เอาเนี่ย แต่ว่ายายประกาศซื้อไม่
ไปเอารถยึดบอกขึ้นมา
ยาย 10 บาท
ติดมาเมื่อกี้
ย้ายไปอยู่ไสบ่ครับย้ายไปอยู่ไสครับเหนือไฟใหม่
โอ้ยายไปนั่งบนหนังเรื่องหนังหน่อย
ล็อกถอยมาล็อกไหนล็อกอ่ะ
หัวโทรทัศน์
พี่บอก มันเกิดจากหยังจนสายไฟเนี่ย
เขาว่า หลานหน่อยมาเอิญ
มาจากหนองบัวมาเลยนี่
ว่าน้องบัวลำพู
มาจากสารคามครับมาซอย
มาสอมาสอ
มาสอซอยครับ ให้บ้านคนจากกู้แม่เข้า
ก็จังซั่นล่ะล่ะแบบว่านั่นล่ะคือว่าเฮาก็บ่ฮู้จักหยังล่ะมื้อนั้นมันวันแม่พอดี
มันเนี่ยพอดี
มาจากวัดแล้ว
ความสุขมันผ่านไปแล้ววันนี้ไม่จะโชคดีโชคลาภ
เลยไป กินข้าวแล้วเอามือใส่ห้องแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันแล้ว ตัก ตอนนี้
เอาลงตรงไหนพี่
ไม้เกี่ยง
ระวังเด้อหลุมนี่นี่นี่หลุมนี่นี่นี่บอกสิเฮียด้วยนี่
รถเด้อครับรถเด้อ รถถอยเด้อรถถอยเด้อ
เอามันอันนี้เด้อ
ยาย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 
ยาย
มีเสียปลาจระเข้
เราจะ ร่วมแรง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ
ที่เราจะ ไปเอาดินคนละเที่ยว
ดีใจกับคุณแม่ด้วยครับ
เอามาวันนี้พี่น้องมากินของหวานคนละ
คนละก้อน
คนละก้อน
เนี่ยก็ อะไรนี่จะต่อยเฮียพี่เนี่ยคงที่สุดเลยนะ
นี่คนดัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว
พี่ชายผม
เจอแต่ใน YouTube
ไหนครับเนี่ย
ช่องดัมแมนเรซซิ่งค่ะ
เดี๋ยว พี่ชายผม
พี่ชายพี่มิมบ่
ครับผม
อ๋อครับ
ซีโร่ซีโร่ผมคอย
อย่ามาอย่างนี้ผมขอขึ้นไปอีกคนได้ไหมนี่
โอ้
โอ้เสียมิมบางดีครับ
ต้นผู้ใด โอ้ พี่ยิงนะคะ
ไม่อยู่นะนี่
ต้องเรียกชาแล้วเฮีย
คุณได้ครับน้องมะนาว
ลาลาแต่ ขนาดเขามารถทัวร์ไปเที่ยวผมยังไม่ตายเลย ผมไปไม่ทันรถผมไปก่อน ผมไม่รอด
เขามารับคนนี้
เอาวันนี้นะครับพี่น้องเราที่มาทำบุญ
นี่ก็กำลังพากันกลับ เขาก็ช่วยกันนะคะ เกิดความสามัคคีร่วมกันนะคะทุกคน คำภาษาเขมรบางคำฟังไม่ออกนะเขาพูดเร็วไป โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ